ผีไม่มีวัดชาวบ้านไม่ต้อนรับนะครับนี่คือชะตากรรม ของมือปืนกราดยิงที่สังหารทั้งเด็กทั้งคุณครูเจ้าหน้าที่ชาวบ้านเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากนะครับกู้ภัยที่ต้อง บรรทุกศพเนี่ยนะครับของมือปืนคนนี้คุณผู้ชมครับบอกเลยนะครับว่าผมซวยมากเพราะตอนนี้ไม่มีที่ไหนรับเลยนะครับเห็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับอีจันเขาตามไปหารถของกู้ภัยนะรถคันเดียวรถตู้เคว้งคว้างต้องใช้คำว่าแบบนั้นนะครับ ผมซวยเลยพี่ผมก็ไม่รู้จะเอาไปวัดไหนชาวบ้านเขาไม่ยอมผมเลยจะเอาร่างกลับไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนี่กู้ภัยพูดออกมาแบบนี้เลยนะครับทีนี้พอเราไปเช็คข่าวล่าสุดจากทางช่อง3เนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่า ตอนนี้ศพของคนร้ายนะครับได้กลับไปด้วยเลยครับไปเก็บเอาไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีโดยรถเนี่ยกลับไปถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ 17:30 น.แต่ก็ยังหาวัดไม่ได้อยู่ดีนะครับ ล่าสุด เบื้องต้นนะครับเห็นบอกว่าจะประสานกับวัดในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อุดรธานีเขาจะว่ากันยังไงเนี่ยมันก็ต้องถามนะครับเพราะว่า นาทีนี้เข้าใจละวัดก็หลวงพ่อหรือพระเขาอาจจะไม่ได้ติดอะไรอะแต่ว่าในเรื่องของความสงบเรียบร้อยของสังคมและความรู้สึกของสังคมตอนนี้มันต้องแคร์กันหน่อยนะ มันต้อง ฟังชาวบ้านเขาด้วยว่าชาวบ้านเขาจะว่าอย่างไรนี่มันก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะศพไม่มีวัด ผีไม่มีที่เผา นะ โอ้โหนะคุณผู้ชมครับ คือตอนนี้สรุปก็คือยังอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดร ผมทำข่าวนี้เมื่อวานนี้มีคนเข้ามาให้ความสนใจตอบคำถามกันเยอะมากนะครับเราทำข่าวแบบ two way หมายถึงว่าเราก็สอบถามความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับก็เลยอยากจะถามคุณผู้ชมตอนนี้ว่าหลังจากเมื่อวานนี้ข่าวมันออกมาตอนเย็นถูกไหมครับพอมาถึงเช้าได้นอนไปตื่นหนึ่งนะครับตื่นมาอารมณ์ความรู้สึกของคุณผู้ชมเนี่ยกับศพเนี้ย คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไร นะ อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งหาเรื่องเลยว่าจะเอาไปวัดหนึ่งวัดไหนเนี่ยนะครับประชาชนเขากำลังโศกเศร้าไว้อาลัยเดี๋ยวต้องมีการทำพิธีเผาศพวันนี้ต้องมีการทำพิธีรดน้ำหลวงอาบศพอีกนะครับอย่าเพิ่งไปพูดมาเลยเอามันเก็บไว้ก่อน หรือบางคนเนี่ยเขาโกรธจัดมากนะเข้าใจได้นะบางคนบอกว่าเอาไปทำลายซะเอาไปทิ้งเอาไปขว้างเอาไปอะไรก็ตามแต่นะครับ คือสังคมต้องประนามต้องตอกย้ำไม่ให้มันเป็นเยี่ยงเป็นอย่างว่าใครก็ตามที่วันข้างหน้าจะเลียนแบบคิดจะก่อเหตุแบบนี้คุณดูจุดจบของชีวิตคุณแม้กระทั่งตอนตายแม้กระทั่งเป็นผีเป็นวิญญาณแล้วเนี่ยนะครับก็จะไม่มีที่อยู่อะนะวัดพระก็ไม่สวดให้นะไม่มีที่เผาอะคุณผู้ชมครับ เนี่ยนี่คือล่าสุดนะกู้ภัยรับกรรมไปด้วยอ่ะบอกว่าผมนี่ซวยมากเลยเอามาใส่รถไว้เนี่ยคุณผู้ชมครับสรุปว่าตอนนี้ยังไม่มีวัดนะฮะแต่เห็นพยายามจะหาวัดที่อุดรธานีแล้วก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคล Easy News Easy ยุคลเป็นปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับสามารถสนับสนุนอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับนี่ก็คือ ปลาสลิดทอด ยุคลปลาสลิดทอดนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ชุดใหม่นะครับมาจากชุมชนนะในพื้นที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นปลาสลิดทอดที่ขึ้นชื่อในจังหวัด สุพรรณบุรีเลยนะฮะ รุ่นน้องผมเอามาให้ลองทานดูปรากฏว่าผมชอบมากปกติที่ผ่านมาก็จะนึกว่าเอ๊ะมันมีแต่ปลาสลิดบางบ่อคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นปลาสลิดทอดจากดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผม ดำเนินการสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาทอดสดใหม่เลยนะฮะเวลาคุณผู้ชมสั่งมาตาม pre-order นะฮะสั่งมาใหม่ทอดเสร็จปุ๊บส่งไปให้กับคุณผู้ชมปั๊บเลยนะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนชอบทานปลาสลิดแต่ต้องเป็นปลาสลิดไซส์ประมาณเนี่ย3 นิ้วนะนี่3 นิ้ว3 นิ้วผู้ชายนะ3 นิ้ว ก็จะเป็นประมาณชุดละประมาณถ้าเป็นปลาดิบๆมาเลยแล้วตากแล้วเนี่ยนะฮะมันจะ9 ตัวโลผมก็เอามา4 ตัวตกตัวละประมาณขีดกว่าๆนะครับมาทอด นะแต่เวลามาทอดแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะลงนะฮะคุณผู้ชมน้ำหนักมันจะลงก็จะเหลือสักประมาณ200 กว่ากรัมเนี่ย4 ตัวเนี่ยนะ200 กว่ากรัมประมาณ300 กรัมเนี่ย200 กว่าๆเนี่ยนะฮะ นะ4 ตัวตัวประมาณ3 นิ้วนะ3 นิ้วกว่าๆที่ซ้ำไป นะผมเอามาขายเนี่ยนะตาม รสชาติที่ผมกินจริงๆนะแล้วผมชอบทานจริงๆนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทนะฮะผมขายชุดละเพียง169 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่ นะคุณผู้ชมก็กดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็สอบถามปลาสลิดชุดละ169กับทีมงานหรือไม่คุณผู้ชมก็จะสอบถามสินค้าอื่นโอ้เยอะแยะครับของทุกอย่างที่ผมเอามาขายเนี่ยนะฮะเป็นของชุมชนสนับสนุนชุมชนนะครับแล้วก็ทำให้ทีมงานมีรายได้เหลือเงินก็ไปทำข่าวเหลือเป็นรายได้ผมเนี่ยเอาจริงเนี่ยไม่เยอะเลยนะครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ผมอยากมีเงินเอามาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวนะฮะแล้วก็ทีมข่าวแล้วก็ทีมงานนะครับหรือไม่ถ้าคุณผู้ชมกดสั่งซื้อเข้าไปใน YouTube นะฮะคุณผู้ชมก็ดูลิงก์ไลน์ด้านล่างอ่ะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่แต่ถ้าไม่เป็นจริงๆก็กดคำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาก่อนนะครับหรือเข้าไปใน inbox ก็ได้เพจ Easy ยุคลเพจ Normal ยุคลนะครับทีมงานก็จะให้บริการคุณผู้ชมเช่นเดียวกันพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับหรือไม่ก็ inbox เพจ Easy ยุคลแล้วก็ Normal ยุคลนะครับชุดละ169 บาทนะครับเป็นปลาสดใหม่เลยนะครับพอเอาขึ้นจากบ่อพ่อครัว จัดการตามสูตรต้นตำรับเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมก็เอามา เข้าที่ห้องครัวนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอคุณผู้ชมสั่ง pre-order เข้ามาสมมติว่าจะส่งวันนี้ เราก็เตรียมพร้อมทอดเลยพอทอดเสร็จปุ๊บส่งปั๊บเลยคุณผู้ชมครับ นะเพื่อให้คุณผู้ชมได้ทานของสดอร่อยนะอย่างเมื่อก่อนผมอยู่ที่บ้านผมอยู่น่านนะหรือภาคเหนือภาคอีสานหรือที่ไกลๆเนี้ยหากินยากนะครับของดีๆแล้วก็ ใส่ใจเรื่องของคุณภาพรสชาติต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยก็จะเหมาะมากแต่ถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่แถวแถวบางบ่อที่อยู่ดอนเจดีย์อยู่แล้วเขาคงไม่สั่งมาครับเพราะว่าเขาก็มีทานอยู่แล้วไงคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ นะแต่ถ้าเป็นคนไกลๆนะนี่4ตัวครับตัวละประมาณ3นิ้วผมทอดให้แล้วนะครับเวลาคุณผู้ชมได้ไปเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ เอาไปอุ่นเวลาตั้งน้ำมันเนี่ยนะก็ตั้งแบบให้มันร้อนๆหน่อยตอนแรกนะแล้วก็พอน้ำมันร้อนปุ๊บคุณผู้ชมก็หลีไฟลงหน่อยหลีแก๊สลงหน่อยแล้วก็ปาไปทอดพลิกครั้ง2ครั้งประมาณ2นาทีครับนะก็ได้กินละหรือคุณผู้ชมจะเอาไปเวฟก็ได้นะอันนั้นก็คือเอาไปอุ่นนะ ทอดซ้ำก็หมายถึงเอาไปอุ่นเหมือนกันนะ นี่ครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากอุ่นอยากทอดอยากกินแบบไม่มีเวลานะฮะแกะกินได้เลยเหมือนกันนะครับนะเนี่ยครับชุดละ169 บาทนะฮะ ชุดละ169 บาทตั้งแต่ขายแหนมขายไส้อั่วขายอะไรก็เนื้อหมูแดดเดียวอะไรต่างๆนานาที่คุณผู้ชมทานเนี่ยนะครับ ผมก็พิถีพิถันมากซีเรียสมากนะครับเวลาผมทำงานกับลูกน้องเนี่ยทำงานกับทีมงานเนี่ยนะครับจะเป็นจะตายเลยนะครับ เวลาผมซีเรียสเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อได้ของดีกับคุณผู้ชมไม่ผิดหวังนะครับอันนี้ชุดละ169 บาทนะครับเป็นปลาสลิดไซส์9ตัวโลนะก็ตกก่อนทอดนะฮะมันจะตัวละประมาณขีดกว่าๆพอเอามาทอดเสร็จปุ๊บ น้ำหนักก็จะลงแพ็คหนึ่งก็จะประมาณ200กว่ากรัม300กรัมประมาณนี้นะฮะ ทอดสดใหม่ส่งอย่างรวดเร็วอยู่เสมอนะฮะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมเสมอมานะฮะที่สนับสนุนผมผมก็ยืนหยัดนี่แหละฮะเป็นปากเป็นเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชน โฆษณาอะไรผมก็แทบไม่มีมีก็น้อยเหลือเกินนะจนเลี้ยงดูองค์กรไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขายของนะฮะเป็นสินค้าที่เราสนับสนุนชุมชนชาวบ้านทีมงานต่างจังหวัดให้ทุกคนเนี่ย ยืนอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตนเองเป็นซอฟต์พาวเวอร์ผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนอย่างชัดเจนนะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่รักและก็เอ็นดูสนับสนุนผมผมก็จะยืนหยัดเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไปขอบพระคุณมากครับ